ลืมไปเลยพัดลมเปิดให้แล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่ลืมเลยว่า ใส่ไว้ มันเสียงแอดแอดแอด
หมอทิติคะ คุณหมอเป็นพี่ชายของมนมีนาด้วยเหรอคะ ถ้างั้นนี่ก็คงเป็นเองจริงๆนะเนี่ย คือตั้งแต่คุณใหญ่พามนมีนาไปที่บ้าน คนในบ้านก็คิดว่ามนมีนาจะมาเกาะคุณใหญ่ เพราะเห็นว่าเป็นนักร้องกลางคืนนะคะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะว่ามีพี่ชายเป็นคุณหมอด้วย
มาทวงคนแรกน้องวิน น้องวินมาแล้วนะครับ
แล้ว
เอา
ไม่
สองคนนี้เขาคบกันมานาน
ไปไหม
ไม่เป็นไร
แล้วเหรอคะ
หนูไม่อยากโผล่หน้ามาเจอน้องวินหรือเปล่า
มีนาถึงไม่กล้าย้ายไปพี่ชาย
น้องวินพี่เวกำลังกินมะม่วงอยู่พี่เวไม่ยอมเข้ากล้อง
ถ้ามีนาบอกคุณหมอ คุณหมอตีห้ามบอกใครเลยนะคะ
ยั่วๆรอบดึกครับ
แน่ใจนะดวงใจห้ามบอก จริงๆแล้ว
แต่งตัวอะไรนั่น <laughs> ชุดจะนอนแล้วครับมายั่วๆก่อนนอน
มีนาเป็นผู้มั่นปลอมๆของคุณใหญ่
นี่ อะไรนะยำปูม้าเหรอ ยำปูม้าแล้วก็ไข่เต่า
คุณใหญ่บอกว่า รู้จักกันตอนที่คุณใหญ่โดนยิง ก็ไม่น่าจะ
ยั่วๆก่อนนอนครับ <coughs> มาครับมาครับ
ก็ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ ก็
สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม
น่ากลัวว่า จะโดนหลอก คือไม่ได้กลัวนะคะ
ปลาดอรี่ทอด
เรา นะฮะ
คุณใหญ่เป็นยังไง
อันนี้เอาไว้เสร็จ
อ๋อ
รายนั้นนี่ไม่น่าจะโดนผู้หญิงหลอกง่ายๆหรอกค่ะ
อันนี้มันชนว่าอยู่ทำไมกล้องมันสั่น
แต่มนมีนาสิคะ
อะไรส่วน
อาจจะกำลังโดนครูใหญ่หลอกอยู่ก็เป็นได้
มันทำไมมันสั่นจังเลย
พัดลมไง
หรอ
มันก็น่าห่วงอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเวลาเอา
ถ้าคุณหมอทิติรู้เรื่องอะไรก็บอกฉันได้นะคะ
พัดลมไง
เผื่อว่าพวกเราจะได้ช่วยมนมีนากันไว้ได้ทัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันสั่นโต๊ะหรือเปล่า
ว่ายังไงคะ
สั่นไหม
สั่นเหมือนเป็นพัดลม
หรอ แป๊บนึงเยี่ยมชุดนอนน่ารักเกิน <laughs> ครับ
ถ้าคุณหมอทิติมีเรื่องไม่สบายใจอะไร ก็บอกอาจารย์ได้เสมอนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ
อืม อร่อย
โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ
กะปิโบอร่อย
ครับ ยั่วๆก่อนนอนจ้า จะมีไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะ ปลาดอรี่
อืม
เมียบังคับให้แต่งเหรอพี่ ไม่ครับปกติก็ชุดนอนนี่แหละครับแต่ไอ้นี่ไอ้ผมไม่เฉยนะอันเนี้ย
อืม
ผมมันยาว ยังไม่ได้ไปตัด <laughs> ยังไม่ได้ไปตัดผมครับผมยาว พี่ท็อปมาบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย พี่เวย์บอกว่าไม่เห็นเลย ไม่เห็นนานแล้ว พี่ท็อปหายแล้ว ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า ทักทายทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับผม ยั่วๆรอบดึกครับ ยั่วๆกลางคืนครับ น่ากินมาก โอ้ยกำลังจะชิมเลยครับ อร่อยหรือเปล่า แล้วก็มีปลาดอรี่ด้วยนะครับ มี นี่ด้วย
กะปิโหมะม่วง
กะปิมะม่วง
จิ้มไปเลย
หนูเวกำลังชิมอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีไข่เต่าด้วย
อืม อืม
พี่คะ หนูก็กิน กำลังกินอะไรอยู่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามือ ทีนี้ไม่ได้นี่แล้วมือจะเปื้อนนะทีนี้ เราจะกินละทีนี้ นะครับ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อนัทครับ พี่ชื่อพี่นัทนะครับผม สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม ยั่วๆรอบดึกก่อนนอนครับ
ได้ กูจะช่วยมึงกำจัดไอ้ใหญ่ แลกกับพินัยกรรม
ยั่วๆครับ ชื่อนัทครับ หนูกดติดตามแล้ว หนูกดติดตามให้แล้วนะครับ ครับผม
กะปิกุ้งกะปิโหวกุ้ง ว้าว ใส่มะม่วงนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณวอนกันเรียกฉันมาพบมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ไม้หน่อย
นั่งลงก่อน
มันเสียงดังนะถ้าจับ
เนาะ แล้วก็
ฉันคุยกับคุณหมอฮินดิพี่ชายของเธอแล้วนะ เธอจะบอกความจริงฉันได้หรือยัง ว่าเธอกับคุณใหญ่คิดจะทำอะไร
พี่ผมอยากได้ผู้ติดตาม อยากได้ผู้ติดตามเหรอ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคุยอะไรกับคุณหมอหิ
ต้องไลฟ์บ่อยๆหรือเปล่า
แต่ความจริงของเรื่องนี้ คือฉันกับคุณใหญ่เรารักกัน
ให้ถึง 200คนแล้ว ใกล้ถึง200 คนแล้ว
เราก็เลยเป็นแฟนกัน เธอรู้ใช่ไหม ว่าคุณใหญ่เขามีบ้านมีคู่หมั้น
อันนี้น้องวินนะครับน้องวิน น้องชายสุดที่รักติดตามมาตั้งแต่อันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามให้น้องวินด้วยนะครับ
ทราบค่ะ แต่คุณใหญ่บอกว่าคุณใหญ่ไม่ได้รัก เขารักเธอ ฉันเห็นคุณใหญ่มาตั้งแต่เด็ก คุณใหญ่ไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆแล้ว
มาครับ ยั่วๆครับผม
ขอโทษนะ ผู้หญิงกลางคืนอย่างเธอ ฉันว่ามันแปลกๆเธอว่าไหม
ปูม้าครับ
เธอบอกความจริงฉันมาดีกว่า
ความจริงก็คือผมรักวันมีนา การที่คนเราจะตกหลุมรักใครสักคนเป็นครั้งแรก ไม่ใช่เรื่องแปลกเนี่ย
ผมติดตามตั้งแต่สมัยสุโขทัย <laughs> ตอนเป็นไดโนเสาร์
และถ้าคุณนวลบอกว่าเห็นผมมาตั้งแต่เด็ก คุณก็คงจะรู้ว่าผมไม่ชอบให้ใคร
เหรอครับน้องเวียน มาครับ
ยุ่งเรื่องส่วนตัว
สวัสดีครับมาครับยั่วๆครับผม
แต่ถ้ามันจะทำให้คุณนวลสบายใจ ก็ได้
อืม สวัสดีคนดูครับผม ยั่วๆรอบดึกครับ อืม
แบบมะม่วงเปรี้ยวมาด้วย มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
อืม ยั่วๆครับยั่วๆดึกๆครับผม อืม อืม
อืม
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยไหมอะ
อร่อยครับ
จะดูดด้วยเนี่ย
แห้งกลางคืน
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคะ
กำลังแซ่บเลยจ้า
ใครอนุญาตให้คุณจูบฉัน
คุณอยู่บ้านไม่ได้ อย่าลืมสิว่าหน้าที่ของเธอคือต้องทำให้ทุกคนในบ้านเชื่อว่าฉัน
อืม
แม่มันคุ้มค่าตัวทุกอย่างมันอยู่ในเงื่อนไขอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะตกหลุมรักเธอเพราะฉัน
คุณค่าตัวมากเลยฮะทำไมฉันต้องมาเสียตูอะไรแบบนี้ด้วย คุณใหญ่
ยั่วๆจ้า สวัสดีคนดูทุกคนครับผมยั่วๆกลางคืนครับ
นี่คุณมีงานสังสรรค์กับรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
อืม ช่วงนี้มีแต่คนชวนกินข้าว แต่ยังไง
อืม
ฉันก็ชอบฝีมือเธอที่เธอทำกับข้าวให้ฉันกิน
วันนี้ขออนุญาตออกไปซื้อของที่ห้างนะคะ จะไปดูพวกวัตถุดิบมาทำอาหาร แล้วก็ของใช้ส่วนตัวของคุณบางอย่างฉันก็เห็นว่าใกล้หมดแล้วด้วยค่ะ
ทำไมไม่ให้อีป้าบัวไปซื้อเลยจะไปซื้อเองทำไมฮะ
ก็คราวที่แล้วให้เด็กไปซื้อก็ไม่ถูกใจคุณนี่คะ
มาครับ มาครับยั่วๆครับผม
ฉันน่ะรู้ใจคุณดีที่สุด
ก่อนนอนครับ
ถ้าได้ไปเลือกเองก็จะได้ไม่มีปัญหาไงคะ
อืม
ก็ได้ รีบไปแล้วรีบมา ไม่จะไปยุ่งวุ่นวายอะไรที่ไหนอีกนะฉันไม่ชอบเข้าใจไหม
อื้อฮือ
ค่ะ จะรีบไปรีบกลับค่ะ
เผ็ดอยู่นะ เขาทำเผ็ดอยู่
ผมเพิ่งเห็นพี่เวย์ติดตามผมด้วย <coughs> อืม
เออ
ติดตามตั้งนานแล้วน้องวิน
นี้
<laughs>
พี่เวย์เข้าไปดูน้องวินเล่นเกมอยู่ Minecraft อ่ะ
น้องบินไม่ดูไง
อืม
หักอันนี้ออกนะ
อืม
หักอันนี้หักป้ามออก
ตามบอก
ป้าบัวหายไปไหน ปกติป้าบัวจะเป็นคนดูแลเรื่องอาหารให้ฉันไม่ใช่เหรอ
อืม
อะไร มีอะไร
คือ เปล่าค่ะป้าบัวมีธุระกับคุณมนมีนาค่ะ ก็เลยให้เราสองคนมาเตรียมอาหารให้คุณประภาแทน
เอา
ยั่วๆจ้า
ตกใจมาค่ะป้าบัว มาไม่สู้ไม่เสียง หายไว้เงียบๆไงป้าก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ปีโบ
ผมลืมใส่ไมค์
นี่คนอื่นหายไปไหนกันหมดเหรอคะ ไปทำงานบนชั้นห้องอาหารค่ะ
อืม
คุณเนตรฝากมาให้ค่ะ ช่วงสายๆเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ยั่วๆจ้า อืม น้องวินบอกไปอัดคลิปก่อนนะครับ
อือฮึ
ครับน้องวินสู้ๆครับผม อืม
ป้องอะไร
อืม
จะกวนประสาทอยู่แค่ ข้าจำได้
ลอนจ์ระดับพรีเมียมที่เน้นรองรับแต่ลูกค้าต่างชาติ บาร์แจ๊สระดับ high-end พร้อมกับมีโรงละครในตัว พื้นที่ด้านข้างยังเชื่อมต่อไปโรงแรมอีก ถ้าโครงการนี้สำเร็จ รับรองว่ามูลค่ามหาศาล
ก็บอกเลยครับว่าพอแถลงข่าวออกไปอะ คนก็ฮือฮากันใหญ่แล้ว
เปลี่ยนไปทำแหล่งมั่วสุมแบบเนี้ยจะดีจริงๆเหรอครับ อีกอย่างที่ดินที่จะทำก็ยังติดต่อได้มาไม่ครบ
นั่นสิคะ เสร็จทันตามกำหนดการที่คุณเมธบอกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวจะขายขี้หน้าคนอื่นเขา
สะใภ้อย่างคุณ จะไปรู้เรื่องบริหารได้ยังไง ทันทีที่เขาอนุมัติเนี่ยที่ดินพร้อมการก่อสร้างก็ใช้เวลาไม่นาน
แต่ถ้าเขาไม่ยอมขายที่ขึ้นมาล่ะครับ
ที่ดินผืนนั้นจะขายให้เราทำอยู่แล้วครับ เหลือแค่เรื่องสัญญาซื้อขาย
แต่ตอนนั้นเราตกลงกันว่าจะซื้อที่ดินตรงนั้น เพื่อทำโรงพยาบาลใหม่ไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า แล้วแบบนี้จะได้เหรอคะ คุณใหญ่ได้คุยกับเจ้าของที่คนนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ผมนัดคุยกับคุณทัศนีเจ้าของที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการดีลธุรกิจ
แต่ถึงอย่างนั้นการคุยธุรกิจสีเทากับสีขาวมันต่างกันนะครับ พี่ใหญ่คงไม่คุ้นชินกับธุรกิจที่ต้องดีลกับผลประโยชน์ แบบไม่ใช้อิทธิพลและกำลัง เพราะไม่เคยทำมาก่อน โครงการใหญ่ขนาดนี้ ผมไม่มั่นใจเลยครับว่ารีบร้อนไปแล้วจะเป็นเรื่องดี
ประเด็น หลายพูดเกินไปแล้วนะ
แต่อย่างโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ใช้เวลาพิจารณาตั้งหลายปีไม่ใช่เหรอครับ ถ้าเราจะใช้เวลามากขึ้นอีกหน่อย ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ
งั้นรอให้ที่ดินครบก่อนไหมล่ะคะ เราค่อยนัดประชุมกันอีกที
นั่นสิครับ จะได้พิจารณาเรื่องคุณสมบัติผู้นำโครงการด้วย
ประชุมเลยนักหนาวะฮะ
แบบนั้นก็ดีเหมือนกันครับ รอให้ซื้อขายที่ดินให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ทุกท่านจะได้เห็นด้วยว่า ผมสามารถนำธุรกิจของ S Group ได้ แบบใสสะอาด
และถ้าคุณเมคินซื้อที่หรือผลักดันโครงการไม่สำเร็จล่ะครับ
ถ้าเรื่องแค่นั้นผมยังทำไม่ได้ ผมก็จะไม่ยื่นมือเข้ามาแตะต้องธุรกิจของ S Group อีกครับ อยู่ไม่สุขขนาดเนี้ยกลัวกูมากเลย
มีอะไรให้กูต้องกลัวด้วยวะ ที่กูพูดวันนี้ก็ความจริงทุกเรื่อง หรือเพราะกูแค่เกิดในบ้านที่สาม กูเลยต้องก้มหัวให้มึงทุกเรื่อง
อืม
ที่กล้าขาแข็งแล้วเนี่ยทำไม มึงคิดว่ามึงเข้าใกล้สิ่งที่มึงต้องการได้แล้วสินึกว่ากูไม่รู้ว่ามึงทำอะไรอยู่ทั้งเรื่องเล้าแล้วก็เรื่องพินัยกรรม
มึงพูดอะไรของมึง
มึงส่งคนไปตามหาพินัยกรรมอยู่ทำไมอยู่ๆหยุดไป หรือว่าหาไม่เจอสักที มึงจะเล่นก็ได้นะแล้วมารอดูกันว่ามึงกับกูใครจะได้พินัยกรรมก่อนกัน
มึงคิดว่ากูจะเอาชนะมึงไม่ได้ มึงคอยดูแล้วกันไอ้
แล้วหน้าอย่างมึงเกิดมาอีกกี่ชาติ จะเปลี่ยนทรงผมอีกกี่ทรงกูก็ชนะกูไม่ได้หรอกใหญ่
อร่อยอร่อยจ้า
กูไม่สามารถให้ลูกสารเลวที่ไหนขึ้นมาเป็นใหญ่ได้สมบัติของเหมสิงห์ต้องเป็นของคนเหมสิงห์เท่านั้นพรุ่งนี้กูจะประกาศให้เรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่คนใหม่
I'm from India เหรอ Thank you. Thailand.
กูไม่ยอมเป็นหมารับใช้ตระกูลไปตลอดชีวิตหรอกคนนอกสายเลือดแบบกูนี่แหละที่จะขึ้นมาครองเหมสิงห์
แซ่บหลายครับ
อืม
ฉันนัดเธอมา
กินยั่วๆก่อนนอนครับผม
แม่ แม่จำหนูได้มาตลอดเลยใช่ไหม คุณใหญ่ไม่ได้โกหกหนูจริงๆด้วยอะ
เรื่องในอดีตบางเรื่องรื้อฟื้นขึ้นมามันก็ไม่มีประโยชน์กับใครแล้ว เราเองก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน ฉันก็ไม่ได้เลี้ยงเธอมา ขอร้องนะ อย่ามาทำให้ฉันและเธอต้องลำบากใจกันมากไปกว่านี้อีกเลยได้ไหม
เพราะอะไรคะ เพราะแม่รักคุณปรเมศอย่างนั้นเหรอ หนูไม่เห็นว่าเขาจะมีอะไรดีตรงไหนเลยอะ
อธิบายไปเธอก็ไม่เข้าใจหรอก
อธิบายไม่ได้ถึงไม่มีอะไรจะพูดค่ะ เขาดีตรงไหนอะหนูเห็นวันๆเขาสร้างแต่ปัญหา ใช้กำลังกับคนอื่นไปทั่ว หนูไม่เห็นว่าเขาจะดีเด่ตรงไหนเลยอะ แล้วทำไมอะ ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูแล้วไปอยู่กับเขา หนูไม่เข้าใจ
ต่อให้เขาเป็นคนไม่ดี แต่มันเป็นชีวิตที่ฉันเลือกแล้ว ฉันจะไม่มีวันเสียใจกับมันเด็ดขาด และฉันอยู่ตอนนี้กับเขา ฉันก็มีความสุขดี ไม่รบกวนให้เธอมาเป็นห่วง ให้คิดซะว่าแม่แท้ๆของเธอตายไปแล้วก็แล้วกัน รีบออกไปจากตระกูลนี้ซะ
แม่ก็ยืนอยู่ตรงหน้า แล้วจะมาบอกว่าแม่แท้ๆตายไปแล้วได้ยังไง
ตายไปแล้วก็ตายไปแล้วนี่ แม่ ปล่อย แม่ ปล่อย ปล่อย
อะไรอะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ และต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันอีก
แม่ แม่
คุณพาจะกลับแล้วเหรอคะ คนว่างงานอย่างดิฉันทำธุระก็ต้องกลับบ้านสิคะ
คนว่างงาน
แล้วนี่พวกคุณจะไปโรงพยาบาลกันต่อเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าคุณโมดมีเคสผ่าตัดตอนเย็นนะคะ
บ้านเราเหมาะกับการขยายโรงพยาบาลมากกว่าจริงๆนะคะ ถ้าลาวส์อะไรนั่นเปลี่ยนเป็นโครงการเดิมได้ก็คงจะดี
คุณพาคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่คุณเมธแกไม่คิดจะสานต่อ ยังไงฝากคุณพาคุยกับปริน แล้วก็ลองคุยกับบอร์ดดูอีกทีนะคะ เพราะว่าเรื่องโรงพยาบาล คุณโมดแกทุ่มเทมาเป็นปีแล้วค่ะ
เฮียเมธว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ผมไม่อยากมีปัญหา ให้ทุกคนตัดสิ ใจเลยเอาที่เห็นสมควรเลยครับ ขอโทษนะครับ
ไอ้นี่นี่น่ากลัวนะ
ขอตัวนะคะ
น่ากลัวทุกคน
ตอแหล
เมียมันยิ่งน่ากลัว
อืม
ตอแหลแม้กระทั่งกับเมียตัวเอง
อืม
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเจ็บตรงไหนไหม ผมทำกระโปรงพี่ขาดหรือเปล่าครับ
อื้อหือ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาช่วยฉันอะ
ยั่วๆจ้า
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรค่ะแค่เดินชนกันเฉยๆนะคะ อังเปาขอโทษพี่เขาหรือยังลูกทำไมเล่นอะไรไม่ระวังเลยก็ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ ขอโทษด้วยนะคะไปเล่นทางนู้นเลยค่ะไปเลย
ยั่วๆจ้า
อย่าเพิ่งฝืนเดินนะครับจะไปกันใหญ่ พี่ธีรพลครับ ก่อนมารับผมช่วยแวะซื้อกางเกงให้สักตัวนะครับ เอาเป็นไซส์ S แล้วกันครับ เอว24สะโพกไม่น่าเกิน34สีอะไรก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมส่ง location ให้ขอบคุณนะครับ ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะครับ หรือว่าผมบอกอะไรคุณไม่ถูก
ถูกค่ะ แต่ว่าฉันไม่รบกวนคุณดีกว่า เดี๋ยวฉันเดินหาซื้อแถวๆนี้ก็ได้ไม่น่ายาก
แล้วคุณจะคืนสูทผมยังไง คืนตอนนี้ผมว่าคงไม่เหมาะครับ เอางี้ไปกับผมก่อน แล้วคุณจะเอาไงค่อยว่า
เสียงดูดไหม จูดจูดใช่ไหม
บอก คนดูบอก
อันนี้ไม่กินเหรอไม่กิน
กินคนดูบอกเป็นตาแซ่บเนาะ
อ๋อ
ใส่เอาใส่เอา
คุณกะไซส์ฉันได้พอดีจริงๆด้วยอ่ะ
ผมซื้อของให้แม่บ่อยครับก็เลยได้ซื้อ
ยั่วๆจ้า
ให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องกางเกงเดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินคืนให้ แล้วสูทฉันจะซักแห้งแล้วก็ส่งคืนให้ ฉันขอที่อยู่คุณหน่อยได้ไหมคะ
ขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
แค่คืนเสื้อคุณเองจะลำบากหรือเปล่าเดี๋ยวฉันส่งคืนไปให้ก็ได้นะ
จริงๆผมเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดนะครับ ที่ทางในกรุงเทพก็เลยยังไม่ค่อยชัดเจนโรงแรมก็ย้ายไปย้ายมา คุณนัดผมมาคืนของน่าจะง่ายกว่าครับ
เหรอคะ มันจะลำบากจนเกินไปหรือเปล่า
ไม่เลยครับ
อร่อยไหม
ไม่ลำบากเลย ถือว่า
ปลาดอรี่อ่ะ
ผมจะได้มีเพื่อนเพิ่มด้วย
นี่ซอสอะไร
ผมยังไม่ค่อยรู้จักใครเลยอะ
มะเขือเทศ
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนะคะ
ผมมีเรื่องนะครับ
เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกดไลค์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็ <coughs> กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัด แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์นะครับ พรุ่งนี้จะทำเป็นคลิปแล้วก็อันนี้เป็นช็อตครับ พรุ่งนี้เราจะไปทานเข้าวัดวัดอะไรนะ
เทพนิมิต
วัดเทพนิมิตรพรุ่งนี้เราจะพาไปวัดเทพนิมิตรนะครับ
บ้านค่าย
บ้านค่าย จังหวัดระยอง
นี่
พี่ผมก็อยู่กับพี่มาสักพักแล้วนะทำไมนายไม่กลับมาเลย คุณใหญ่เขามาแน่เลยอะพี่ไม่บอกไปไหนไม่ได้บอกผมเลยพี่
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ